ถ้าเกิดเราใช้ไฟดีๆเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนผีให้กลายเป็นคนได้ อย่างหน้าผมเบ้าหน้าแบบนี้ ถ้าเกิดเราใช้ไฟธรรมดาธรรมดาไฟขาว ปรับอะไรไม่ได้เลย adjust อะไรไม่ได้ความสว่าง brightness อุณหภูมิเคลวินไม่ได้เลย มันก็จะแข็งๆทื่อๆครับแต่ถ้าเกิดเราได้ไฟดีๆ แล้วมันปรับได้นะครับทั้งอุณหภูมิสีนะฮะหรือจะเป็นความสว่าง brightness มันก็ช่วยในเรื่องของความนวล ความหล่อที่มันจะเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะสาวๆที่เป็นสตรีมเมอร์ยุคนี้น่าจะชอบครับที่กล่องเนี่ยเขาบอกว่ามัน support แอปนะฮะเราสามารถ control การเขาเรียกว่าอะไรปรับสีอุณหภูมินะครับปรับผ่านแอปได้แอปเนี่ยลงโคตรง่ายเลยเดี๋ยวผมทำให้ดูมันลงยังไงนะฮะแล้วก็ สองพันแปดร้อย ลูเมนคือค่าความสว่าง นะครับแล้วก็สามารถ adjust ได้เช่นกัน นะบางคนก็เรียก brightness บางคนก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวก สองพันแปดร้อย ลูเมนถ้าเกิดเทียบกับเป็นค่าความสว่างเนี่ยในห้องไซส์ห้าคูณห้า แปดคูณแปด เมตรอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันเพียงพอมากๆนะหรือเฟือเอาจริงเนี่ยเบ้าตาแตกเลย นะฮะยิ่งยิ่งถ้าเป็นสองดวงหรือสี่ดวงนะ ในห้องห้าคูณห้า แปดคูณแปดอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ลั่นนะครับแล้วก็เขาบอกว่า space saving ประหยัดพื้นที่ประหยัดจริงประหยัดแบบไหนเดี๋ยวว่ากันอ่ะดูในกล่องครับว่าสอดไส้ข้างใน มีอะไรมาบ้างกล่องจริงนี่ค่อนข้างค่อนข้างใหญ่นะถ้าเทียบพูดถึง sizing กล่องนะ ของใหม่ครับตัวนี้ ใช้อยู่แล้วสองมีของใหม่มาอีก แม่ ต้องให้เอ่ยตลอดจริง โอเค ออกมาเป็นถาดแบบนี้ อันนี้คืออะไรโอ้โหนี่มันเป็น user manual ที่มันเป็นอะไรที่ต้องบอกได้เลยว่า เข้าท่านะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะเปิดสมุดอะแล้วมันเป็นอารมณ์เหมือนการบังคับไปในตัวว่าเนี่ยเขาวางมาเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ใช่ไหมครับออกมาจากกล่องปุ๊บมันจะมีแผ่นนี้เป็น artwork ด้วย เหมือนเป็นการบังคับไปในตัวว่ามึงมึงต้องเห็นแล้วนะ คือมึงต้องรู้แล้วนะว่าที่กูให้มาคือ วิธีการติดตั้งวิธีการติดตั้งมีอะไรบ้างติดตั้งขาครับหมุนยังไงอ่ะปลั๊กมีอะไรมาให้บ้างตรงไหนมันอะไรได้ทำยังไงเซตยังไงลงแอปยังไงแม่งบอกในนี้หมดเลย เอ้ยอันนี้เข้าท่านะผมผมมองว่าเป็นแนวทางที่ หลายๆแบรนด์น่าจะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะครับกับอุปกรณ์อื่นๆที่มันเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ สำหรับการติดตั้งที่มันจะต้องมีการบอกหรือการแนะนำอ่ะอยากให้ทำแบบนี้แต่ก็น่าจะเป็นต้นทุนที่ เนี่ย หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่าทำอันนี้ประมาณ สามพันเก้าร้อย ก็เกินไปอ่ะอย่างแรกเลยครับนี่ฮะ Keylight ของเราครับตัว main อืมมาในห่อหีบ สวยงาม กันฝุ่น ผมเปิดออกมาเลยแล้วกัน ความใหญ่ของมันนะครับ ประมาณหนึ่งกระดาษ เอ สี่ ความหนาก็ สิบ เซน ถ้าเกิดรวมไอ้ตูดนี้ด้วยก็เป็น ยี่สิบห้า เซนโดยประมาณนะครับ ประมาณ เอ สี่ นะครับ พื้นที่ที่เป็นสีขาวนี่คือพื้นที่ที่เปล่งแสงออกมาทั้งหมดนะฮะ อ่ะ วางไว้ ถัดมามีอะไรอีก โอเค อันนี้ชุดสำคัญเช่นกันก็คือจะเป็นในส่วนของ อะแดปเตอร์ ปลั๊กนะครับ แล้วก็จะมี โอ้ มีหัวปลั๊กมาหลายแบบเลยครับ อืม อี ยู ยู เอส อะไรแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่เราสะดวกเนาะ แต่ถ้าเกิดเป็นพื้นฐานทั่วไปก็จะเป็นหัวนี้นะครับ ที่ใช้กัน อ่ะ เอาที่สะดวกนะครับ ปุ๊บ สายยาวไหม อ่า มันต้อง support ความยาวของไฟที่มันขึ้นไปอยู่ข้างบนสูงๆได้ด้วย แล้วก็ support ความยาวของขาที่มันยืดได้ด้วย พอมันยืดสุดไอ้สายนี้มันต้องยาวมากพอสมควร โอ้ ยาวนะครับ ถ้าเกิดมันไม่พอจริงๆก็คงจะต้องไปหาปลั๊กที่เป็นสามตา ปลั๊กพ่วง โอเค จะหมดแล้ว อันนี้คืออย่างสุดท้ายที่อยู่ในกล่อง ขาทำอะไรได้บ้าง ผมขอดูงานหน่อย ความแข็งแรงนะครับ ซึ่งผมจะดูทำไมในเมื่อผมก็เห็นไปแล้ว <laughs> เพราะเราใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เหล็กครับ และแข็ง สามารถทำอะไรได้บ้าง ต้องยืดได้และหดได้ โอ้โห ยืด ผมขอแบบยืดสุดเลยก็แล้วกัน ยืดสุดแล้วหมุนล็อกนะครับ มันจะมีเกลียวให้ล็อก บิดขวาคือแน่น บิดขวาคือแน่น อารมณ์เหมือนไอเนี่ย ไม้เซลฟี่ที่ยืดได้แล้วก็แชะนะครับ โอเค อันนี้คือใจความสำคัญนะ มันเป็น clamp เอาไว้หนีบกับโต๊ะ ถ้าโต๊ะพื้นฐานทั่วไปความหนาของโต๊ะนะครับ หน้า top เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ สิบ เซน สิบห้า เซน ยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับ คุณต้องดูด้วย อันนี้เนี่ย สามนิ้ว ผมจะหนีบให้ดู ของผมโต๊ะหนาเท่าไหร่วะเนี่ย หนานิ้วหนึ่งนะครับ ดันให้สุดนะ ดันให้สุด แล้วก็ถ้าเกิดกลัวว่าจะเป็นรอยไหม ไม่ต้องกลัวครับ มันจะมีแผ่นโฟมทั้งด้านล่างและด้านบน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดโต๊ะใครแพงๆ ไม้สักไม้อะไร ไม่ต้องกลัวนะครับ มีโฟมเป็นแผ่นบางๆ กันรอย กันการกดทับ แล้วคุณก็หมุน เออให้หมุนง่ายเว้ย จริงๆไม่ต้องคลายเยอะขนาดนี้ก็ได้ ผมคลายเยอะเกินไป เข้าไป ขัน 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 ขันปุ๊บ ขันให้แน่นนะครับ พยายามให้แน่น แต่ไม่ต้องถึงกับแบบว่าโอ้โหต้องไปอัดมันขนาดนั้น เนี่ย ผมเอาแค่ตึงๆ เสร็จปุ๊บ ผมจะลองโยก เออ ก็แข็งแรงดีนะ แข็งแรงดีทีนี้ ผมคลายมาลงมาก่อน อ่ะ ลงมา หมุนให้สุดอีก คลายเยอะๆ อ่ะ โอเค ลงมาปุ๊บ ทีนี้มาดูตรงหัวบอลตรงนี้ครับ โอเค หัวสามารถหมุนได้ หมุน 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 เดี๋ยวใส่ไฟเข้าไปแล้วจะเห็นทิศทางว่ามันสามารถหมุนไปหลาย อ่า หมุนไปได้หลายทิศทาง โอเค ทีนี้ดูที่ไฟครับ เดินแม่งรอบโต๊ะเลย อ่ะ ทีนี้ดูที่ไฟ ตัวของ ไฟเอง ที่ขอบ จะมีรูเป็นเกลียวให้นะครับถ้าเรามองแนวนี้จะมีหนึ่ง ด้านข้างอีกหนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งก็คือจะมีด้านละหนึ่งทั้งหมดสี่ด้าน เราสามารถติดตั้งแนวนี้ที่เป็นพื้นฐานก็ได้ หรือจะเป็นแนวนี้ ก็ได้ใส่ให้ดูนะครับว่าท่าทางมันจะออกมาประมาณไหน หมุนเข้าไปได้เลยหมุนเกลียวปกติ โอเคมันจะมีเหลี่ยมของมันอยู่นะครับพอขานเสร็จปุ๊บเอาให้แน่นนะครับปุ๊บแน่นปุ๊บแล้วคุณจะเอาไว้ท่าไหน คว่ำส่วนใหญ่จะอยู่ท่านี้ ถูกไหมครับแล้วก็ล็อก อึ๊บ อยู่เลย ผมขอลองเคลียร์หน่อย อ่าอันนี้โยกทั้งโต๊ะเลย ถือว่าแน่นแล้วถ้าเกิดยืดขึ้นไปอ่ะโอเค คงไม่มีใครไปนั่งโยกมันหรอกมั้งมันก็คงปล่อยอยู่ในที่ในตำแหน่งของมันอยู่เฉยๆแบบนี้ โอเคนี่คือการติดตั้งซึ่ง อยู่ที่การใช้งานของแต่ละคนอย่างผมเองนะอะอย่างผมเองผมนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะลองลองดูนะ ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้เวลาผมรีวิวของใช่ไหมครับตึงส่วนไฟที่ผมติดจะมีสองตำแหน่งก็คือด้านซ้ายของผมกับด้านขวาของผมซึ่งผมหนีบโต๊ะอ่ะดูอย่างตัวนี้มันจะรกนิดนึงนะฮะ ผมหนีบโต๊ะ หนีบถูกไหมครับแล้วก็ยืดขาขึ้นมา ยืดไม่ได้ยืดเยอะครับเอาในตำแหน่งที่เราต้องไปหากันเอาเองอะห้องใครห้องมันเฟล็กใครเฟล็กมันนะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น ด้านขวาของผม นี่ ก็จะยึดในตำแหน่งที่ใกล้ๆกันแล้วก็มุมก้มของตัวแผงไฟ ก็จะอยู่ในทิศทางที่ระดับที่ประมาณไล่ๆกัน ส่วนอุณหภูมิการปรับ ผมคงบอกไม่ได้ fix ไม่ได้ว่าเฮ้ยต้องเป็น ห้าพันหกร้อย เค ต้องเป็น สี่พันแปดร้อย เค ห้าพันสองร้อย เค บอกไม่ได้แล้วแต่คนชอบ นะครับอ่าโอเคทีนี้เรามาดูว่าวิธีการลง โปรแกรมแอป แล้วมัน control อะไรผ่านแอปได้บ้างมันง่ายมากจริงๆมันปรับได้สองหลักอ่าสองอย่างหลักๆก็คือเรื่องของอุณหภูมิ temp นะครับแล้วก็ความสว่างที่สามารถปรับได้เดี๋ยวเรามาดูว่าลงแอปยังไงดาวน์โหลดแอปชื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวผมใช้ คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อป นี่คือวิธีการนะฮะในการดาวน์โหลดแอปแอปมันชื่อว่า Control Control Center for Windows นะครับอยู่ที่หน้าเว็บ elgato dot com เลยในส่วนของดาวน์โหลดนะครับคุณเข้าไปที่หน้าเว็บ elgato dot com แล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดแล้วก็จะเลื่อนลงมาเจอตัวนี้ Control Center for Windows ดาวน์โหลดครับ ไม่ยาก ง่ายๆเลย เขาก็จะขอบคุณเราที่เราดาวน์โหลด Control Center for Windows นะ เออมึงต้องขอบคุณที่กูซื้อของมึงไหม แล้วก็เซฟ นะครับรอแป๊บนึงให้มันสกงสแกนอะไรเสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวคุณจะเห็นได้ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง รัน ก็คือการลง Windows เอ้ย ไม่ใช่การลง Windows การลงแอปนะครับ ที่ชื่อว่า Control Center นี่แหละ ติ๊ก Accept นะครับ ยอมรับไป Next วิธีการลักษณะนี้ผมว่าไม่ต้องสอนกันเยอะเนาะ คงไม่ต้องอธิบายกันเยอะ อ่ะ เดี๋ยวรอดูซิว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งบอกก่อนว่าโน้ตบุ๊กของผมตัวนี้ผมทำการ Connect กับ Wi-Fi router อยู่แล้ว และไอไฟ ELGATO KEYLIGHT มันก็เกาะสัญญาณกับเราเตอร์ที่เราใช้ในบ้านอยู่แล้วนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้แอปลงเรียบร้อย และมันก็จะมีโปรแกรมที่เด้งขึ้นมาหนึ่งโปรแกรมครับ ชื่อว่า นี่เลย Control Center อยู่มุมขวา และมันไม่สามารถดึงออกไปไหนมาไหนได้ สองตัวนี้ที่เจออยู่ มันคือสองตัวที่ผมเคยใช้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะปิดมันสองตัวนี้ ที่ผมเคยใช้อยู่นะครับ สองตัวที่ใช้เป็นซ้ายขวาอยู่ตอนนี้ปิดแล้วเรียบร้อย เหลือตัวนี้ทำยังไง ตัวนี้ครับ บวก คิดบวกครับ บวกแม่ง searching for device รอแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ มันเจอแล้วครับ นะฮะ แต่ละตัวก็จะมีรหัสของมัน อย่างตัวนี้คือ ศูนย์ เอฟ ห้า สี่ แล้วก็ connect ใส่ Wi-Fi password เรา select Wi-Fi อ่ะ เราเลือกเราเตอร์ที่เรา connect ก่อน เมาส์เป็นอะไร อ่ะ แล้วก็ใส่ Wi-Fi password เหมือนการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านเราเลย กำลัง connect ELGATO KEYLIGHT เบอร์นี้กับเราเตอร์ Comic sync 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 เห็นไหมเนี่ยผมต่ออยู่สามตัวตอนนี้ปิดไปสองตัว แต่ละตัวก็จะมีชื่อที่แตกต่างกันออกไป ผมยังคงปิดสองตัวล่างอยู่ที่เคยใช้นะครับ นี่ครับ ผมจะปรับ อ่ะ ปิด เปิด ปิด เปิด ผ่านปุ่มนี้ได้เลย หรือจะสั่งเปิดปิดสามตัวพร้อมกันแบบนี้ฮะ เปิดสามตัว ปิดสามตัว หรือเปิดทีละตัวก็คือจะเปิดตัวนี้ ทีนี้มาดูเรื่องของอุณหภูมิสี น้อยสุดครับคือ โทษทีครับ มากสุดคือ เจ็ดพัน เค จะออกโทนอมฟ้าเขียว และต่ำสุดคือ สองพันเก้าร้อย เค จะเป็นโทนส้ม นี่คือไฟจริงที่ผมปรับจากแอป โดยส่วนตัวผมจะเซตให้อยู่ประมาณสัก สี่พัน กว่าๆ ห้าพัน แล้วแต่ว่าใครชอบแสงแบบไหน คุณต้องไปไล่เอง ทีนี้เรื่องความสว่าง ออโต้มาที่ ยี่สิบ ผมปรับแบบให้มันมืดสุดเลยคือมันจะยังเป็นที่ สามเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีแสงออกมาอยู่หน่อยๆสำหรับคนที่แบบอาจจะแบบเอาไว้ใกล้ๆ ซึ่งจริงมันก็ไม่ค่อยช่วยนะ ลองมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้ผมนั่งผมยืนในระยะที่แบบคิดว่าไฟในการเล่นจริงหลายๆคนน่าจะวางในระยะประมาณนี้สักประมาณเมตรหนึ่งลองสักยี่สิบ ลองสักสามสิบ ลองสักห้าสิบ เดี๋ยวลองสักห้าสิบ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วฮะ เริ่มแสบตาแล้วครับเพราะเราวางใกล้ ลองสักร้อยครับอ่า สองพันแปดร้อย ลูเมน ผมบอกเลยครับโอเวอร์ เยอะเกิน สักยี่สิบห้า สามสิบ นะถ้าเกิดคุณไม่แสบตายี่สิบ จะประมาณนี้ ผมว่าเป็นอะไรที่ เรายังพอรับได้ และนั่นก็หมายความว่าคุณไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไฟก้มมาหาคุณโดยตรงหรือไม่จำเป็นจะต้องมาจ่อใกล้ๆไปขอบโต๊ะสุดๆแล้วยกขึ้นสูงสุดก็ได้หรือยังไงก็ได้แล้วแต่คุณครับ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำตามรูปที่หน้าเว็บเขาว่าต้องเอาไว้หลังจอมอนิเตอร์เท่านั้นไม่จำเป็น แล้วแต่เลยว่าคุณจะไปให้มันตกกระทบเฟกผนังเพดานแล้วมันนวลขึ้นหน้าหรือยังไงก็ได้แล้วแต่ ถ้าเป็นอารมณ์เกาหลีก็จะ สี่พันสามร้อย เค ประมาณนี้ นวลไหม ในกล้องนวลไหม นวลนะอ่ะลองลองลองส้มติดส้มอีกหน่อยเกาหลีมากกว่าเดิม สี่พัน เค อ่ะลองลองหน่อยเกาหลีตอนยุคเก้าสิบ สามพัน สามพันเจ็ดร้อย เค เปลี่ยนไหมในกล้องเห็นไหมว่ามันต่าง ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นที่เหลือคุณไปเล่นเอาเอง แล้วถ้าเกิดผมเปิดทั้งหมดเลยล่ะสามดวง ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติสุข ปิด หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับตอนหนึ่งดวงตอนนี้ที่ ThxCom สตูเราใช้สี่ดวง น่าจะสว่างมากใครที่เคยบอกว่า ThxCom มืด ต้องขอบคุณ ELGATO KEYLIGHT นะครับที่ส่งมาให้เราอีกสอง เราจะได้เป็นสี่ดวงเต็มๆขอบคุณคอมพิวเตอร์ที่ทำให้เรามาเจอกัน ThxCom สวัสดีครับ แฮ่